ตอบคนแรกอะเราคิดว่าเราทำโอเค แต่พอน้องเริ่มพูดปุ๊บ ให้ชีเถอะ
อ๋อ
ชีฟาดขนาดเนี้ยชีรู้หมดทุกอย่างเกี่ยวกับภูเก็ตขนาดนี้นะคะ ก็น้องเก่งแล้วค่ะ ก็ยินดีกับน้องด้วยค่ะ
ก็คือต้องยอมแล้วใช่ไหมได้ยินคำตอบเดลนี่คือต้องยอมให้แล้วแหละ
คำตอบปังมากค่ะ น้องเก่งมากๆเลย ก็เหมาะสมกับ Queen of Phuket แล้วค่ะ
ถามวีนาบ้าง
ค่ะ
สายแข็งคนหนึ่งที่ใครเจอก็คือใครจับมือเราก็คือต้องแบบสั่นแล้วอะแล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างพอแบบจะต้องไฟกับเดลแล้ว
<chuckles> ค่ะ ก็ตกใจนะคะว่ามีเหรอ มีคะแนนเท่ากันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหาได้ยากอะค่ะ แล้วก็พอจะรู้ว่าต้องตอบคำถามอีกรอบนึงก็เตรียมใจแล้วแหละว่าน่าจะต้องเป็นคำถามเกี่ยวกับภูเก็ตก็พยายามทำให้เต็มที่มากที่สุดอะค่ะ
ณตอนที่ตอบออกไปค่ะตอนนั้นเรายังไงบ้างเราต้องการสื่อสารยังไงบ้างตอนที่เราตอบคำถามนั้นออกไป
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆภูเก็ตเนี้ยมีการผลักดันเรื่องของคาสิโนที่ถูกกฎหมายอะนะคะมาสักพักแล้วแล้ววีนาก็รู้สึกว่าเราเองก็อยากจะมีส่วนช่วยในการพูดเรื่องนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็มองว่า สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดเงินสะพัดเข้าประเทศไทยนะคะในจำนวนมากนั่นเอง
หลายๆคนก็คือวีนาก็คือตัวเต็งอ่ะเต็งมาทุกรอบเลยแม้กระทั่งรางวัลนี้ด้วยแต่พอสุดท้ายแล้วก็อ่ะเป็นเดลเนาะอะไรเงี้ยตัวเราเสียใจไหมคะ
ค่ะ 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 ก็เอาจริงๆพอตอบคนแรกอะเราคิดว่าเราทำโอเคแต่พอน้องเริ่มพูดปุ๊บ ให้ชีเถอะ
อ๋อ
ชีฟาดขนาดเนี้ยชีรู้หมดทุกอย่างเกี่ยวกับภูเก็ตขนาดนี้นะคะก็น้องเก่งแล้วค่ะก็ยินดีกับน้องด้วยค่ะ
ก็คือต้องยอมแล้วใช่ไหมได้ยินคำตอบเดลนี่คือต้องยอมให้แล้วแหละ
คำตอบปังมากค่ะน้องเก่งมากๆเลยก็เหมาะสมกับ Queen of Phuket แล้วค่ะ